สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือนพฤษภาเย่ก่อนที่เราจะไปดูดวงรายเดือนพฤษภานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ปุ่มต่างๆ นานาอย่าลืมกดนะคะ เม้นบันทึกคลิป กดแชร์นะคะ และที่สำคัญใครเห็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ อย่าลืมติดตามแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ ดูดวงปุ๊บก็กดไลค์กดแชร์แชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะจ๊ะ มาจ้าผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ ขอให้สาวกที่เกิดวันพุธเพ่งจิตมาที่ไพ่ ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องว่าเดือนพฤษภานี้ ดวงชะตาคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะคะ เป็นตัวแรนดอมสุ่มนะคะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ อย่าไปยึดติดนะ การดูดวงทุกประเภทอย่าไปยึดติดนะคะ ทุกคนจ๋า เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ มาจ้า มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำเดือนพฤษภา ดวงประจำเดือนพฤษภา ได้แก่วันพุธโป๊ะโอ้ ไพ่ราชินี หนึ่งไม้เท้า โอ้ควีนเหรียญ ดาวถ้วย สุดท้ายสุดท้ายโป๊ะโอ้สองถ้วยนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป คุณเอาไป6คะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันพุธไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะ แต่ขอแค่เรื่องเดียวคืออย่าเพิ่งอารมณ์เสีย บางทีการวีนการเหวี่ยงอารมณ์หมอจอยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ที่มันรู้สึกว่ามันได้ไม่ฟูใจเนี่ยคุณจะต้องระงับอารมณ์ดีๆนะคะ เพราะไพ่ราชินีบอกตรงๆคือไพ่แห่งการหึงหวงวีนเหวี่ยงหมอจอย และที่สำคัญอากาศร้อนอย่าร้อนตามอากาศเด็ดขาด ใครที่เกิดวันพุธไพ่ของการเจรจาเกิดขึ้นไพ่สองถ้วยคือไพ่ของการพูดอะไรมักจะได้แบบนั้นห้ามแช่งใครเด็ดขาดนะคะ เพราะการแช่งคนอื่นมันจะเป็นดาบสองคมทำให้ดวงชะตาคุณเขวได้นะคะ ใครที่เกิดวันพุธใครที่เกิดวันพุธพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าปากพารวยจ้า เราต้องสะกดจิตตัวเองก่อนเลยว่าปากพารวยจ้ะพี่จ๋ารวมถึงคนเกิดวันพุธคุณได้ไพ่9ถ้วยกับไพ่ควีนถือเหรียญบอกได้เลยว่าเป็นไพ่ของการที่คุณกำลังจะเป็นเศรษฐีนีมีเงินมีทอง จับเงินจับทองและที่สำคัญหนึ่งไม้เท้า ความคิดสร้างสรรค์จะต้องมานะคะ จะต้องบังเกิดนะคะ คิดการสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นสำเร็จตามเป้าหมายบอกได้เลยว่าไพ่คุณดีมาก ติดแค่อย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์ ใครที่เกิดวันพุธนะคะ มีโอกาสไปทำบุญนะคะ โดยการสักการะพระประจำวันเกิด ใครเกิดวันพุธกลางวันก็ปางอุ้มบาตรนะคะ ใครเกิดวันพุธกลางคืน ก็ปางพุทธไสยาสน์หรือว่าปางป่าเลไลหรือว่าปางที่เทศนานะคะโอ้ยขออภัยขออภัยปาง ป่าเลไลนะคะ เป็นพุทธไสยาสน์พุทธไสยาสน์ปางน้องขออภัยจริงๆค่ะ เป็นปางป่าเลไลนะคะ เป็นปางเทศนานะคะ ให้คุณไปสักการะพระประจำวันเกิดของตัวคุณเองก็จะดีดีสุดๆ อย่าลืมนะคะ ใครที่เกิดวันพุธฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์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 หาพี่ๆน้องๆกันนะ และอย่าลืมปากพารวยนะจ๊ะที่รักจ๋า วันนี้อาจารย์ซันก็ไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันพุธ very good.